เราเองเรามั่นใจว่าหลังจากที่เราเข้าตลาดแล้วเนี่ยเราจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดได้นะเรามั่นใจว่าหุ้นของเราหรือบริษัทของเรา มันจะเป็น growth stock ที่จะทำให้นักลงทุนเติบโตไปด้วยกับเรา บริษัท BLESS Asset Group จำกัดมหาชนหรือชื่อย่อว่า BLESS นะครับ ก่อตั้งเมื่อปี 2553 โดยเริ่มเปิดขายโครงการแรกเนี่ยปี 2555 นะฮะเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น มูลค่าโครงการ 250 ล้านบาทนะฮะ แล้วต่อจากนั้นก็มีการพัฒนาโครงการมาอย่างต่อเนื่องตลอดนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ มูลค่ารวมทั้งหมดประมาณ 7,000 กว่าล้านนะฮะ ตัวธุรกิจของบริษัทเองนะฮะประกอบไปด้วย โครงการ ทาวน์โฮมบ้านแฝดบ้านเดี่ยวแล้วก็คอนโด low rise นะครับ ทั้งหมด ประกอบมาพัฒนามาแล้วทั้งหมด 15 โครงการนะฮะ ปิดขายไปแล้วทั้งหมด 6 โครงการ แล้วก็อยู่ระหว่างการขายอยู่ 8 โครงการ กำลังจะเปิดขายอยู่ในปีนี้อีก 1 โครงการนะครับทั้งหมดของบริษัทเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 6 แบรนด์ด้วยกันนะครับประกอบไปด้วย Bless View ทาวน์โฮม 2 ชั้น Bless Town ทาวน์โฮม 3 ชั้น Meriso Park เป็นบ้านแฝดนะครับแล้วก็ Blessure เป็นคอนโดมิเนียม low rise สำหรับตัว แบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งคือ Bless City Park เนี่ยนะครับอันนี้เป็น Mix Product ระหว่างทาวน์โฮม 2 ชั้นกับบ้านแฝด นะฮะแล้วก็ทาวน์โฮม 2 ชั้นกับทาวน์โฮม 3 ชั้นนะครับทั้งหมดมีอยู่ 4 โครงการเหตุผลที่เราพัฒนา Product ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยหรือเลือกใช้แบรนด์ตัวนี้เพราะว่าในทำเลเดียวกันเนี่ยมันมีความต้องการของลูกค้าที่หลากหลายฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการเราพัฒนาโครงการถึงพัฒนาสินค้า 2 ตัวเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาแล้วสามารถเลือกตามความต้องการลูกค้าได้ สำหรับในปีนี้เองจริงเรามีการพัฒนาโครงการบ้านเดี่ยวเพิ่มอีก 1 โครงการ ภายใต้แบรนด์ Blessington นะฮะอันนี้จะเป็นกลุ่มของลูกค้ากลุ่มระดับบนหรือกลุ่มพรีเมียมระดับราคาอยู่ประมาณสัก 10-15 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัว Product ที่ปัจจุบันเราทำอยู่นะครับปกติโครงการที่เราพัฒนาหรือเลือกทำอยู่นะฮะจะอยู่โดยรอบของกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเป็นหลักนะตัวทำเลเองโดยส่วนใหญ่ที่เราเลือกเนี่ยก็คือตามแนวรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายหรือรถไฟฟ้าที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวถนนที่ตัดใหม่หรือแหล่งชุมชนที่มีแหล่งงานนะครับหรือความเจริญที่เป็นแหล่ง สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานต่างๆหลายนะครับโรงเรียนโรงพยาบาลห้างสรรพสินค้าอันนี้เป็น จุดที่เราเลือกในการพัฒนาโครงการเป็นหลักครับโครงการเราจะมีอยู่ทางโซนทางด้านเหนือกับทางตะวันออกก็คือทางแถวหนามแดงบางปูเทพารักษ์นะครับแล้วก็โซนเหนือก็จะเป็นพวกรังสิตลำลูกกาคลอง6คลอง5นะครับ ต้องเรียนว่าจริงๆปีนี้เองเนี่ยนะครับ ผมว่าตลาดอสังหาเนี่ยน่าจะเริ่มกลับมานะฮะ จะสังเกตได้อย่างไร จาก 2-3 ปีที่ผ่านมาที่เกิดโรคระบาดโควิดเนี่ยนะครับใน การ supply ของตัวสินค้าของผู้ประกอบการเองเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัด ปัจจุบันปีนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมีตัวเลขอยู่ประมาณสักเกือบ 400,000 ล้านนะฮะซึ่งจะเป็นการพัฒนาโครงการทั้งแนวราบแล้วก็ตัวคอนโดนะฮะซึ่งมันจะมีการเพิ่มขึ้นอย่างเป็นนัยยะ สำหรับตัวบริษัทเองก็มองว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะพัฒนา หรือเติบโตไป โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยนะครับเราเองเราพัฒนาแนวราบเป็นหลัก นะโอกาสของแนวราบก็เกิดจากการที่ช่วงโรคระบาดโควิดเนี่ยมันเกิดการ new normal ฉะนั้นเนี่ยสินค้าที่ต้องการในตลาดมากที่สุดณตอนนี้คือเป็นแนวราบแล้วเราก็จะขยายฐานแนวราบเนี่ยไปกลุ่มลูกค้าที่พรีเมียมมากขึ้น เพื่อให้มีกำลังซื้อหรือศักยภาพของการซื้อเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นปัจจุบันเองเนี่ยนะครับมันมีเรื่องของตัวดอกเบี้ยนะฮะที่เกิดจากเงินเฟ้อนะครับอันนั้นเนี่ยมันทำให้อาจจะมีผลทางด้านจิตวิทยากับเราบ้างในช่วงระยะสั้นๆนะครับผมคิดว่าตัวดอกเบี้ยตัว mortgage หรือว่าตัว post finance เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยยังต่ำกว่าอยู่มากนะครับเทียบกับตัวผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก 3% 3 ปีนะฮะที่ฟิกเนี่ยนะครับ อันนี้คิดว่าน่าจะมีผลกระทบจิตวิทยาช่วงระยะสั้นๆนะฮะ ต้องเรียนว่าจริงๆจุดแข็งของบริษัทเองเนี่ยนะครับก็คือทางผมแล้วก็ทีมผู้บริหารเนี่ยมีความรู้ความชำนาญ อยู่ในแวดวงอสังหามาสำหรับผมเองเนี่ยอยู่มาตั้งแต่ปี 34 ผ่านมาแล้วแทบทุกวิกฤตนะครับตั้งแต่ปี 35 พฤษภาธมิฬนะปี 40 อันเนี้ยที่ทั้งบริษัทแล้วก็สถาบันการเงินล้มหายตายจากไปเยอะมากแต่เราเองก็ยังสามารถฝ่าฟันมาได้นะฮะแม้กระทั่ง ชุมนุมทางการเมืองเสื้อสีต่างๆทั้งหลายนะน้ำท่วมปี 54 นะครับหรือแม้กระทั่งล่าสุดเองเนี่ยนะครับโรคระบาดโควิด -19 นะฮะเราเองเราก็ยังสามารถผ่านไปได้และเราก็กำลังยื่นนะครับจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะเรามั่นใจว่าเราจะนำพาบริษัทเติบโตไปได้นะครับประกอบด้วยกับการที่เนื่องจากเรามีความรู้ความสามารถมีความชำนาญเราเองเราสามารถเลือกทำเลที่ตั้งของโครงการนะฮะพัฒนารูปแบบของโครงการนะครับหรือแม้กระทั่งสินค้าให้ตรงกับความต้องการของลูกค้านะฮะจำนวนการผลิตต่างๆทั้งหลายเนี่ยเราเองเราคิดว่าเรามี ศักยภาพนะเนื่องจากว่าเราเนี่ยมีบริษัทก่อสร้างเองนะทำให้เราเองเนี่ยมีความยืดหยุ่นในการบริหารงานสามารถควบคุมดูแลต้นทุนได้ในระดับหนึ่งนะฮะแม้ว่า ตัว บริษัทก่อสร้างเองเนี่ยนะครับมันอาจจะมีผลกระทบกับเรื่องของต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นบ้างแต่เราคิดว่าเราเองเราสามารถควบคุมอยู่ได้ในระดับที่สามารถแข่งขันได้และด้วยระบบการก่อสร้างของเราที่เป็นระบบ wall form หรือผนังคอนกรีตหล่อกับที่นะครับอันนี้จะทำให้มีความแข็งแรงนะฮะลดการรั่วซึมแล้วก็ลดเรื่องของรอยร้าวตามผนังนะครับสำหรับตัวผลประกอบการที่ผ่านมาตลอดตั้งแต่เปิดโครงการมานะครับตั้งแต่เปิดบริษัทมาเรามีผลกำไรนะฮะแล้วก็มีรายได้เติบโตนะครับผลกำไรเติบโตนะเป็นบวกมาตลอดนะครับแล้วก็แม้กระทั่งในช่วงของโควิด -19 ในปี 63 เองเนี่ยนะครับเราเองเนี่ยเติบโตแม้กระทั่งรายได้และก็ ผลประกอบการกำไรนะฮะอย่างก้าวกระโดด และหลังจากที่เราเข้าตลาดแล้วเนี่ยทางเราเองยังมั่นใจว่าเราจะยังสามารถสร้างผลตอบแทนนะฮะ ในแง่ของตัวรายได้และก็กำไรให้กับนักลงทุนได้การระดมทุนในครั้งนี้นะครับก็โดยการออกหุ้นสามัญเพิ่มทุนนะฮะ IPO เพื่อขาย 200 ล้านหุ้นนะครับที่พา 50 ตังค์นะฮะเราคาดว่าเราน่าจะเข้า จดทะเบียนใน Q3 ของปีนี้ครับวัตถุประสงค์การระดมทุนในครั้งนี้นะครับเราต้องการ ไปขยายกิจการก็คือซื้อที่ดินเพื่อขยายโครงการเพิ่มเติมขึ้นนะอันนี้คือวัตถุประสงค์แรกวัตถุประสงค์2เนี่ยนะครับเราต้องการขยายช่องทางการรับรู้เพื่อให้สามารถ การรับรู้ของผู้คนทั้งหลายนะครับมากขึ้น 3 เลยในเรื่องของการที่เราจะปรับระบบการบริหารจัดการเพื่อรองรับในการที่จะมีผู้บริหารมืออาชีพเข้ามาทำงานร่วมกัน และอีกประเด็นสุดท้ายคือเราเองเราจะได้สามารถเข้าถึงแหล่ง ต่างเครื่องไม้เครื่องมืออื่นๆนะฮะเพื่อการพัฒนาการเติบโตอย่างยั่งยืนของบริษัทนะครับสำหรับตัวบริษัทเองนะครับ ยัง ไม่ใหญ่มากนะฮะอยู่ระหว่างการเติบโต เราเองเรามั่นใจว่าหลังจากที่เราเข้าตลาดแล้วเนี่ยเราจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดได้นะฮะเรามั่นใจว่าหุ้นของเราหรือบริษัทของเรา มันจะเป็น growth stock ที่จะทำให้นักลงทุนเติบโตไปด้วยกับเรา ต้องเรียนว่าหลังจากที่เราเข้าตลาดนะเราคิดว่าเราน่าจะมีเงินทุนที่เพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็เราจะสามารถระดมทุนแล้วก็เข้าถึงแหล่งเงินทุนอื่นๆทำให้เราสามารถขยายโครงการได้เพิ่มมากขึ้นอย่างน้อยเฉลี่ยปีหนึ่ง 2-3 โครงการนะครับในแง่ของตัวทำเลที่ตั้งเนี่ยเราเองเราคิดว่าเราจะขยายฐานกลุ่มลูกค้าไปใน ฐานกลุ่มอื่นๆเพื่อครอบคลุมฐานอื่นๆให้มากขึ้นแล้วก็ตลอดเรื่องของตัวทำเลเองเราคิดว่าเราคงจะพัฒนาไปในทำเลที่มีศักยภาพนะตามแหล่งงานตามสามพวกขั้นพื้นฐานที่ขยายไปตามแนวรถไฟฟ้านะครับ อันนี้เรามั่นใจว่าเราจะสามารถเติบโตได้นะฮะหลังจากที่เราเข้าตลาดแล้วนะครับสุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากถึงนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ ให้พิจารณาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว BLESS เรามีสโลแกนที่ว่า Live your best life หรือใช้ชีวิตให้สุขยิ่งกว่า กับครอบครัว BLESS นะครับเราเองเรามั่นใจว่าจะดูแลทุกๆท่านเหมือนกับที่เราดูแลลูกค้า และก็พนักงานของเราเหมือนครอบครัว เพื่อให้เรามีความสุขและเติบโตไปด้วยกัน อย่างยั่งยืน